ข่าวดึกทุกคน ลูกชายนักการเมืองชื่อดังออกมาขอโทษสังคม พร้อมขอโทษครอบครัวคุณลุงคุณป้า หลังขับรถปาดหน้าจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสสังคมครับทุกคนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทุกคนก็คงจะได้ติดตามข่าวกันเป็นอย่างดีนะครับล่าสุดทุกคนคุณพีทลูกชายนักการเมืองเนี่ยได้ไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์นะครับ แล้วก็ขอโทษสังคม พร้อมขอโทษคุณพ่อสดๆกลางรายการเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังคำพูดครับทุกคนที่เขาได้มีการขอโทษสังคม และขอโทษครอบครัวของคุณลุงคุณป้าบางช่วงบางตอนนะครับ
ก็ขอโทษสังคม แล้วก็ขอโทษ คนจังหวัด ธัญบุรีด้วยนะครับ จังหวัดปทุมธานีด้วยนะครับ แล้วก็ครอบครัวของผู้เสียหาย บทเรียนครั้งนี้ก็เป็นบทเรียนราคาแพงครับ พีทก็จะไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นอีกครับ ก็รู้สึกสำนึกแล้วก็ จะไม่ทำให้เป็นแบบนี้อีกครับผม ขอบคุณครับ
ดิฉันคิดว่าน้องพีต้องขอบคุณขอโทษคุณพ่อด้วยนะคะ
ครับ ขอโทษ
เรียกได้ว่าขอโทษสังคมกลางรายการเลยทีเดียวนะครับ หลายคนถ้าได้ติดตามข่าวครับทุกคนต้องบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยคงไม่มีใครอยากให้เกิดบนท้องถนนเนาะกับการแบบว่าขับรถนะฮะปาดกันไปปาดกันมาต้องบอกแบบนี้ครับทุกคนแล้วก็เหตุการณ์เหล่านี้นะครับคือจริงๆถ้าไปดูในกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยก็คือคุณลุงคุณป้าเขาได้มีการขับรถนะครับทุกคนผิดเลนแล้วก็เหมือนกับเป็นการไปปาดหน้าคุณพีทลูกชายนักการเมืองชื่อดังนี่แหละครับทุกคนที่ขับ BMW ทะเบียนป้ายแดงเนี่ยนะครับทุกคนก็ปรากฏว่าคุณพีทเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีการอยากจะให้คุณลุงคุณป้าเนี่ยนะฮะมีการมาจอดแล้วก็ลงมาเคลียร์กันนะทุกคนปรากฏว่าคุณลุงเนี่ยได้มีการยกมือไหว้บนรถแต่ก็ไม่ได้มีการจอดใดๆทั้งสิ้นนั่นเองครับทุกคนก็เลยกลายเป็นว่าทำให้คุณพีทเนี่ยนะครับได้มีการขับรถนะฮะแล้วก็ไปปาดหน้าคืนนะฮะแล้วก็เหมือนกับตั้งใจไปชนนั่นแหละครับทุกคนเนาะจนทำให้คุณลุงเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนั่นเองครับทุกคนเหตุการณ์แบบนี้นะครับก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนสังคมนะว่าสรุปแล้วใครเป็นคนผิดกันแน่นะฮะระหว่างคุณลุงกับน้องพีทลูกชายนักการเมืองชื่อดังเนี่ยครับทุกคนแล้วมีข่าวกระแสครับทุกคนได้ไปฟังนะฮะหลายสื่อสำนักเลยบอกว่า ต่างคนต่างผิดแล้วกันเนาะก็คือจริงๆอ่ะมันควรจะใจเย็นกว่านี้การขับรถบนท้องถนนใช่ไหมครับทุกคนมีอะไรให้จอดแล้วก็พูดคุยกันดีกว่านะฮะทุกคนเนี่ยก็ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลเป็นของตัวเองนั่นเองเดี๋ยวเราลองไปฟังครับทุกคนบทสัมภาษณ์ของลูกชายของคุณลุงนะฮะที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยได้ออกมายืนยันครับว่าคุณพ่อไม่ได้ขับรถปาด BMW ของคุณพีทนะครับตอนนี้ก็ให้สื่อสัมภาษณ์เป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนในมุมของลูกชายคุณลุงนะครับ
ถ้าลูกเขาผิดอะครับเขาก็ จะดูแลหรือลูกเขาถูกเขาก็จะดูแลแค่เนี้ยครับแต่เขาไม่ได้ขู่ไม่ได้อะไรครับ
ไม่ได้ว่าอะไรก็พูดดีเขาขึ้นมาเยี่ยมพ่อกับแม่
ครับพูด ครับพ่อเยี่ยมไม่ได้ครับพ่ออยู่ ICU ครับ
อ๋อก็คือคุยกับพวกญาติ
ครับคุยกับญาติครับ
คนที่เขาเชิญทุกอย่าง
ใช่ครับ
จะพาลูกมาขอโทษมาอะไรเขาบอก
ไม่ครับเขาบอกไปเจอลูกครับ
เขาก็ไม่เจอ
ใช่ครับ
ดูจากลักษณะการพูดของคุณพ่อเขาอะดูจริงใจไหม
อืม
จากภายนอก
ก็เป็นแค่คำพูดอะครับผมก็ไม่รู้อะครับ
เขาได้รับปากว่าจะเยียวยา
ครับปากไม่รับปากแต่คำพูดอะครับแต่ไม่ได้มีเป็นอะไรเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ
สำหรับครอบครัวของผู้ก่อเหตุเองเราเกรงกลัวไหมว่าเขาเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเขาค่อนข้างมีบารมี
แน่นอนครับเพราะว่าเขาเป็นคนในพื้นที่ผมอะอยู่ต่างจังหวัด
อ่ะได้ฟังลูกสาวลูกชายเปิดใจไปแล้ววันนี้นะแต่อีกด้านหนึ่งครับคนที่เข้ามาช่วยเหลือทางฝั่งครอบครัวผู้เสียหายก็คือคุณกันจอมพลังนะครับ
ครับ
ล่าสุดฮะคุณกันจอมพลังอัปเดตอาการบาดเจ็บของคุณประจักษ์นะครับว่าตอนนี้อาการยังสาหัสต้องอยู่ที่ห้อง ICU ซี่โครงหัก6ซี่นะครับกระดูกหน้าอกแตกปอดช้ำ นะครับ เจ็บตรงหน้าอกด้วยนะครับแล้วก็ ร้องหายใจไม่ออกนะครับคือทางคุณ กันเนี่ยบอกเลยว่ามันน่าเจ็บใจนะคือได้ข่าวมาว่าตอนนั้นเนี่ยพอชนเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับ
คุณตาก็ติดอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับ หายใจก็ไม่ค่อยออกเองก็ยังไม่หยุดจะเอาตาเขาให้ได้และเรียกทางคุณประจักษ์ว่าคุณตานะบอกชีวิตตามีค่าแค่การชนรถเองแค่นั้นเหรอคุณกันก็ฟาดอย่างนี้เลย ส่วนทางคุณสมศรีทางภรรยาเนี่ยก็นอนไม่หลับเลยนะตอนนี้ผวากลัวมากจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณกันบอกผมต้องส่งทีมงานเข้าไปดูแลตลอดส่วนตัวคุณตาก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมทำตาขนาดนี้กันชนเองหายถลอกไหมล่ะ นอกจากนี้อีกหนึ่งข้อความจากคุณกันเนี่ยนอกจากอัปเดตแล้วนะครับสำหรับอาการก็ยังโพสต์อีกหลายข้อความเช่นตอนจะเลือกตั้งเนี่ยคุณไปขอคะแนนชาวบ้าน ไหว้สวยเลยแต่พอเกิดเรื่องเกิดราวหายหัวไม่มีมาไหว้ขอโทษตายายสักครั้งมีแต่พ่อออกมารับหน้าแทนนี่หรือคนที่จะมาดูแลประชาชนยังต้องให้พ่อดูแลอยู่เลย ขณะเดียวกันอีกข้อความก็บอกว่าคนขับรถ BM เนี่ยให้การกับตำรวจนะบอกอะไรนะตาขับรถมาชนเขาเหรอ คือเหมือนกับพยายามจะบอกว่า BM ก็โดนกระบะชนเหมือนกันนะ
คือเขาให้การสองขยักเขาบอกขยักแรกไอ้ที่เบียดกันเนี่ยทำให้ไปชนกับขอบทางแล้วระหว่างไล่ล่าให้จอดเนี่ยก็มีกระบะของคุณตาเนี่ยก็ไปชน BM อีกรอบนึง
ชนท้ายนะ
เนี่ยอันนี้เป็นดราม่ามากว่าไอ้รอบสองนี่ตรงไหนตอนไหน
ใช่ เพราะว่าพอไปถามทางฝั่งครอบครัว
ครับ
ของผู้เสียหายคุณตาเนี่ยเขาบอกเขาดูคลิปแล้วดูคลิปอีกนะเขาดูทุกช็อตเลยนะ
อืม
ช็อตไหน ที่มาหาว่ากระบะไปชน BM
อืม
ทั้งที่ดูแล้วมันไม่มีเลยแต่ BM เนี่ยทางด้านของนายพีทก็พยายามจะบอกว่าตัวเองโดนชน นี่แหละครับคือสิ่งที่คุณกันก็มาขยี้ต่อนะครับว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยจะถือว่าให้เจ้าพนักงานจดข้อความมาเป็นเท็จลงในเอกสารราชการหรือไม่แล้วยิ่งถ้าไม่มีกล้องเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะบานปลายมากกว่านี้หรือไม่นี่ยังดีที่มีกล้องนะครับนอกจากนี้นะฮะปรากฏว่าคนเข้ามาคอมเมนต์กันเต็มเลยนะฮะ คือ คุณกันก็พยายามบอกนะฮะบอกว่าการที่คุณพ่อเนี่ยบอกว่าน้องยังเด็กใช่ไหม
ครับ
น้องก็จิตใจยังอ่อนไหวน้องยังตกใจกลัวจริงๆอยากเข้าไปขอโทษแต่น้องยังไม่กล้า แต่ก็เลยตั้งคำถามกลับคุณกันบอกว่าแต่คุณกล้าไปนั่งฟอกตัวฉ่ำในรายการแถมบอกว่าถ้าตาจอดเนี่ยคงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ คุณจะสลดกี่โมงจากที่ดูไม่เห็นจะกลัวจะอ่อนไหวตรงไหนเหมือนที่พ่อบอกเลยแล้วที่บอกว่าขอโทษขอโทษเพราะสังคมกดดันคุณหรือเปล่า
คือประเด็นที่นายกเบี้ยวเขาบอกว่าพีซเขาจิตใจอ่อนไหวยังเด็กยังวัยรุ่นเนี่ย
อ่า
ให้แบบเหมือนให้อภัยเขาหน่อย
อ่า
มีคนย้อนกลับไปเลยนะ
อ่า
อ้าวอาสามาเป็นผู้แทนคุณยังบอกว่าเป็นเด็กเป็นวัยรุ่น
นะทุกคนนี่คือข่าวจาก PPTV นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยกับข้อมูลก็คือคุณกันจอมพลังตอนนี้ก็คือเข้าไปดูแลแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนกับเหตุการณ์นี้ก็นะส่งกำลังใจครับไปให้ทางด้านคุณลุงคุณป้าด้วยแล้วกันครับตอนนี้เชื่อว่าได้กำลังใจล้นหลามจากประชาชนนั่นเองครับแล้วตอนนี้ นะครับเหมือนที่พี่ๆนักข่าวได้พูดเอาไว้เลยช่อง PPTV นะบอกว่า คือแทนที่คุณพีทเนี่ยเนาะจะไปไหว้นะคุณลุงคุณป้าที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับหรือเข้าไปขอโทษอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ไม่มองว่าจะเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยก็ต้องรอกันดูกันต่อไปว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงนะครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับมีมข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับทุกคนเนาะเห็นแล้ว นะต้องใจเย็นๆครับสำหรับการขับรถบนท้องถนนนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายกันแล้วกันนะครับ